ต่อไปข้อ 15 หากธนาคารกลางควบคุมการซื้อขายหลักทรัพย์ ด้วยการกำหนด margin requirement ที่อัตรา 60% ย่อมหมายความว่าไง ข้อนี้เธอสามารถไปดูได้ในหนังสือหน้า 200 มันมีเขียนไว้แล้ว ไอ้ margin ก็ 60% ข้อนี้ก็หมายถึงว่าจะต้องจ่ายเงินสด 60% นั่นเอง ส่วนอีก 40% กู้ได้ ดังนั้นข้อไหนบอกจ่ายเงินสด 60 และที่เหลือกู้ก็ต้องตอบข้อขอไข่ ขอไข่ ทำไมอ่ะไม่ใช่ขอไข่เหรอ งงอะไรนะ จ่าย 60 ก็ต้องกู้ 40 ใช่ไหม คราวนี้เธออาจจะงงว่าทำไมไม่ตอบคอควายบ้างที่เธอทำนั่ง เธอตอบงองู ผู้ซื้อหลักทรัพย์จะขอกู้เงินจากธนาคารกลาง ได้ไม่เกิน 40% ของมูลค่า ขอกู้ได้ไม่เกิน 40% เธอจะไปกู้ธนาคารกลางได้ไหม ประชาชนอ่ะ ไม่ได้นะ